สวัสดีค่ะ มาค่ะ มื้อนี้พี่น้องมากินก้อยกุ้งค่ะ ลาบกุ้งนี่ค่ะ เห็นบ่คะ ลาบกุ้งค่ะ ก้อยมีอ่อมใส่ปลาหมึก ปลาหมึกกระดอง กุ้งค่ะ มีผักกินกับหลายอย่างเลย อันนี้ผักสลัดคอสค่ะ หอมแขก ของแซ่บทั้งนั้นเลย มะระขี้นก กะหล่ำแก้ว ผักพายก็มีจ้ะ ผักสะระแหน่ ผักหอมเปรย์ เยอะแยะเลย ตั้งแต่เช้าบ่ทันได้กินข้าวอยู่พี่น้อง มา มาจ้ะ กินข้าวกันจ้ะ กินข้าวกับก้อยกุ้งลาบกุ้ง แซ่บๆ จ้ะ ขออนุญาตใส่มือเด้อ มันจั่งแซ่บเด้อ ข้าวเหนียวก็ซื้อแล้วพี่น้อง บ่ได้นึ่งเองจ้า นี่กุ้งก็เลยจ้ะ กุ้งตัวเด้งๆ เลยจ้ะ เด้งๆ เลยจ้ะ กุ้งหวานคัก ปลาหมึก ปลาหมึกกระดอง กรอบ มะระขี้นก แต่ว่ามันแห้งไปหน่อยนึง มันมีน้ำพี่น้อง เฮ็ดแบบแห้งๆ ปลาหมึก หอมแขกจ้ะ ตัวใหญ่ๆ เลยจ้ะ คำใหญ่ๆ แตงญี่ปุ่นค่ะพี่น้อง ที่มีความกรอบแฮง หวาน ผักสะระแหน่ หอมแขก หอมแขกขึ้นฮูดังหึ่นๆ เลยพี่น้อง กุ้งนี่หวานคัก กินยังไงให้ฟิน กินยังไงให้อร่อย ต้องมีผักหลายๆ จั่งแซ่บ ผักหอมเปรย์พี่น้อง ผักชีใบเลื่อยแหละจ้ะ แซ่บ แซ่บ หนวดปลาหมึกจ้า หอมแขกนี่แซ่บคักหวาน ลืมผักพาย <coughs> ผักพายนี่แซ่บ กินกับหยังก็แซ่บ กับส้มบักหุ่งก็แซ่บ ต้องขออภัยด้วยค่ะ กินมูมมามไปจักหน่อยหนึ่ง ถ้าบ่มูมมามก็บ่แซ่บ หนวดปลาหมึก ผัก ใส่ผักสะระแหน่นำ บ้านออมเอิ้นผักขะแยะ มันสิหอม ผักอันนี้หอม กินกับหยังก็แซ่บคือกัน อันนี้ก็ได้ ไปเฮ็ดกินเด้อพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆ ลาบทะเล ลวกกุ้ง ลวกหมึก แล้วก็สะดุ้งน้ำแข็งจักหน่อยให้มันกรอบอะพี่น้อง กุ้งเฮาบ่ต้องลวกสุกแฮง ถ้าแม่นลวกสุกแฮงมันสิแข็ง มันสิบ่มีความหวาน มันสิบ่นุ่ม มันสิบ่อันนี้นะพี่น้อง มันสิหวานพอดีเลย แซ่บ แซ่บคัก <coughs> เฮ็ดง่ายๆ บ่ยาก เดี๋ยวออมสิลงสูตรให้ เฮ็ดง่าย ข้าวคั่ว พริกป่น น้ำปลา ถ้าอยากนัวก็น้ำปลาแดก ใส่ผงนัวจักหน่อยก็ได้ค่ะ ถ้าแม่นผู้ใดมักนัวนะ บักนาว บีบบักนาวใส่ มักเปรี้ยวก็ใส่หลาย คิดอยากมาหลายมื้อแล้ว มะระแซ่บๆ กรอบครับ แซ่บ ถ้าอยากนำก็ไปเฮ็ดกิน เอามายั่วน้ำลายซื่อๆ กินกับผักหลายๆ แซ่บ สลัดทอดแซ่บ บอกนำอ้อม อ้อมมักกินผัก <coughs> ผักหยังก็แซ่บหมดละพี่น้อง ผักสดแฮ่งแซ่บ นี่ กรอบๆ กินแซ่บคือหยังนี่ กินผู้เดียว กินแล้วก็วางหางมาใส่ มีผู้ใดกินนำดอกเนาะ <laughs> อ้อมฝากติดตามเพจนี้ด้วยจ้ะ เพจอ้อม อ้อมจมจัง สตอรี่แนวกินบ้านๆ นะคะ ติดตามไว้จ้ะ เพราะว่าอ้อมสิลงวิธีการเฮ็ดอาหารกับข้าวบ้านๆ กับข้าวที่เฮ็ดง่ายๆ แบบบ่ยุ่งบ่ยาก เฮ็ดง่ายๆ ได้กินคือกัน แซ่บคือกันพี่น้อง เพจอ้อมก็เฮ็ดเกี่ยวกับการเฮ็ดกับข้าวนี่ล่ะจ้ะ เฮ็ดแล้วก็กินเองนี่ล่ะ แซ่บคือกัน แซ่บ ลืมบอก <coughs> ถ้าอยากให้มันหอมนะพี่น้อง หั่นหัวสิไคร้ใส่ หัวสิไคร้อะ แล้วก็ใบมะกรูด หัวสิไคร้กับตะไคร้ กันเดียวกันแล้วเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> มีอธิบายพร้อม หั่นใส่มันสิแซ่บ มันสิได้หอม ข้าวคั่วนี่ใส่ไปโลด ใส่หลายๆ ก็นัว กินอิ่มบ่เป็นโลด มันแซ่บโพด กินไปนำเว้าไปนำแฮ่งแซ่บคัก หอมแขก หอมแขกนี่หวานหวาน กรอบพร้อม ข้าวเหนียวซื้อบ่ได้นึ่ง กุ้งเวลาแกะออมใส่กรรไกรเด้อพี่น้อง กรรไกรนี่ตัดหมดหลังมันเลย แล้วก็ลอกเปลือกมันออก ง่ายคือหยังนี่ สิเป็นแบบจั่งซี้เลยจ้ะ เฮ็ดง่าย แซ่บขนาดขี้มือเจ้าของ เลียฮอดมือ แซ่บหลาย แซ่บโพดแซ่บเหลือเลย แซ่บกะด้อกะเดี้ย <laughs> ก็มันแซ่บอีหลีเนาะ <laughs> ยัดลงไป เรื่องกินบ่ต้องห่วง ส่ำเทส่ำสะใส่สางห่างแล้วพี่น้อง <laughs> เอาเด้อพี่น้อง ผู้ใดอยากกินก็ลองไปเฮ็ดกินเบิ่ง เดี๋ยวออมสิเอาสูตรลงให้เบิ่งดอก มันเฮ็ดบ่ยากดอกพี่น้องกับข้าว แต่ว่าก็อย่าลืมฝากให้เด้อพี่น้อง ออมฝากกดติดตามเพจออมนำแน่เด้อจ้ะ เพจออมจุ่มจัง สตอรี่แนวกินบ้านๆ จ้ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดถูกใจให้หน่อยนะคะ เดี๋ยวออมสินำคลิป พาสินำคลิปมาเฮ็ดกับข้าวสู่พี่น้องกินนี่ล่ะ คลิปเพื่อความสนุกสนาน เพื่อความอันนี้เนาะ ความรู้ในการเฮ็ดกับข้าวนี่นะ มาลงให้พี่น้องเบิ่งนะจ๊ะ โอเคเด้อจ้ะพี่น้อง ไปละจ้ะ สิไปกินต่อ ทันอิ่มดอก <laughs> โอเคจ้า บ๊ายบายจ้า สวัสดีค่ะ แซ่บ แซ่บสุด